ม อร่อยอร่อยมากเลยค่ะ หอม ทานอร่อย เวลาไปต่างจังหวัดนะคะ แค่นี้ค่ะ ซื้อข้าวเหนียวไว้นะคะ กับหมู หมูปิ้ง อร่อย ก็เนี่ยแหละค่ะ ข้าวเหนียวหมูที่ซื้อเอาไว้นะคะ อร่อย เมื่อเช้าไม่ได้ทานข้าวค่ะ เพิ่งเดินทางมาถึงค่ะ ถึงว่า นี่ค่ะ หมู หมูปิ้ง นี่ค่ะ น่าทานมากนะคะ แดดเยอะมากเลย ไม่แพงค่ะ นี่ค่ะ หมู หมูปิ้ง นี่ค่ะ น่าทานมาก อืม อร่อย หอม หอม เวลาไปต่างจังหวัดนะคะ แค่นี้ค่ะ ซื้อข้าวเหนียวไว้นะคะ กับหมู หมูปิ้ง อร่อย ก็เนี่ยแหละค่ะ ข้าวเหนียวหมูที่ซื้อเอาไว้นะคะ อร่อย อืม เขาทำแบบนุ่มเลยนะคะ หอมมากเลย อร่อย ก็เนี่ยแหละค่ะ ข้าวเหนียวหมูที่ซื้อเอาไว้นะคะ อร่อย อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ หอม ทานอร่อย นี่ค่ะ หมู หมูปิ้ง นี่ค่ะ น่าทานมาก หอม หอม อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ หอม ทานอร่อย อืม นุ่มมากเลยค่ะ ข้าวเหนียวก็อร่อย มาตั้งแต่เช้าค่ะ กลางวันก็เลยเนี่ยค่ะ เก็บไว้ทานกลางวัน เมื่อเช้ามาถึงก็เปิดบ้านเลยค่ะ นะคะ แดดเยอะมากเลย ไม่แพงค่ะ ย่างที่เตาค่ะ หอมๆนะคะ แล้วก็ทานกับข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวก็ไม่ค่อยไม่ร้อนแล้ว ว่าซื้อมา อืม สุดยอดมากเลย ข้าวเหนียว จะหมดแล้ว มีสองห่อค่ะ <laughs> Creator ก็อย่างนี้แหละค่ะทุกท่าน ไม่ว่าจะทำอะไรคะ ย่างที่เตาค่ะ หอมๆนะคะ แล้วก็ทานกับข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวก็ไม่ค่อยไม่ร้อนแล้ว ว่าซื้อมา ข้าวเหนียว วันนี้จะทานข้าวเหนียวค่ะ นะคะ แดดเยอะมากเลย ไม่แพงค่ะ Creator ก็อย่างนี้แหละค่ะทุกท่าน เมื่อเช้าไม่ได้ทานข้าวค่ะ เพิ่งเดินทางมาถึงค่ะ ถึงว่า Creator ก็อย่างนี้แหละค่ะทุกท่าน นะคะ แดดเยอะมากเลย ไม่แพงค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรคะ อืม อร่อย อืม อร่อย แล้วก็ พอลงจาก การไลฟ์ก็เนี่ยแหละค่ะ มาทานข้าวเหนียวหมูเนี่ยเห็นไหมคะ วันนี้มีแดด แดดเยอะมาก ค่ะ ย่างที่เตาค่ะ หอมๆนะคะ แล้วก็ทานกับข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวก็ไม่ค่อยไม่ร้อนแล้ว ว่าซื้อมาซื้อมาจากตลาดค่ะ <laughs> อร่อย เห็นแล้วอยากทาน อืม อร่อย อืม สุดยอดมากเลย ข้าวเหนียว จะหมดแล้ว มีสองห่อค่ะ <laughs> Creator ก็อย่างนี้แหละค่ะทุกท่าน ตั้งแต่เช้าค่ะ กลางวันก็เลยเนี่ยค่ะ เก็บไว้ทานกลางวัน เมื่อเช้ามาถึงก็เปิดบ้านเลยค่ะ วันนี้มีแดด แดดเยอะมาก ค่ะ ค่ะ หมูก็นุ่ม เขาใช้เนื้อหมูนะคะ หมักๆเนี่ยค่ะ ใส่ซอส ใส่ซีอิ๊วนะคะ แล้วก็เอาไป อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ หอม ทานอร่อยนะคะ ก็ยังไม่ได้ทานข้าวอะไรก็เนี่ยค่ะ ซื้อไว้ ทานอร่อย แล้วก็ลงคลิปค่ะ ก็เป็นชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ แล้วเวลานี้ก็ เวลาเที่ยงแล้วก็หิวค่ะ <laughs> หอม หอม อืม อร่อย นี่ค่ะ หมู หมูปิ้ง นี่ค่ะ น่าทานมาก อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ หอม ทานอร่อย เมื่อเช้าไม่ได้ทานข้าวค่ะ เพิ่งเดินทางมาถึงค่ะ ถึงว่า ไม่ว่าจะทำอะไรคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ข้าวเหนียวหมูที่ซื้อเอาไว้นะคะ อร่อย ก็เนี่ยแหละค่ะ ข้าวเหนียวหมูที่ซื้อเอาไว้นะคะ อร่อย ไม่ว่าจะทำอะไรคะ เลย อืม นุ่มจังเลย ทานกับข้าวเหนียวค่ะ นี่ค่ะ อร่อยมาก ขอบคุณนะคะที่รับชม แล้วก็ลงคลิปค่ะ ก็เป็นชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ แล้วเวลานี้ก็ เวลาเที่ยงแล้วก็หิวค่ะ เด็กๆก็ชอบทาน ผู้ใหญ่ก็ชอบทาน ทุกคนแหละค่ะ สะดวกนะคะ เวลาเรานั่งรถไป <laughs> หอม หอม แล้วก็พอลงจากการไลฟ์ก็เนี่ยแหละค่ะ มาทานข้าวเหนียวหมูเนี่ยเห็นไหมคะ อืม อืม นะคะ ก็ยังไม่ได้ทานข้าวอะไรก็เนี่ยค่ะ ซื้อไว้ ทานอร่อย เลย อืม นุ่มจังเลย ทานกับข้าวเหนียวค่ะ นี่ค่ะ เขาทำแบบนุ่มเลยนะคะ หอมมากเลย อร่อย วันนี้มีแดด แดดเยอะมาก นี่ค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรคะ นี่ค่ะ หมู หมูปิ้ง นี่ค่ะ น่าทานมากเลย อืม นุ่มจังเลย ทานกับข้าวเหนียวค่ะ นี่ค่ะ อืม